นี่
บอสแอบไปคบน้องชมพู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยจะไปรู้เหรอพี่น้องครับ
พูดถึงความรักพวกคุณก็รู้น้องชมพู่เธออยู่โคตรไกลรักไปถึงแพ้ความไปแล้วเธอก็ไปไม่หันกลับมาเมื่อข่าวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเคลียร์จนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้งตายเมื่อข่าวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเคลียร์จนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้งตาย
ตัวอย่างที่ออกมาทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดเอามากๆเลยนะครับ คิดดูนะเพื่อนๆเมื่อ EP ที่แล้ว EP ที่ 2 เนี่ย เป็นต่อเลิกกับยาดาแล้วมาคบกับพี่ทิพย์ทันที โดยที่ยังไม่ได้ถูกเฉลยเลยนะครับว่าเป็นต่อทำไมถึงทำอย่างนั้น พอโผล่มา EP นี้ก็กระดีกระดา
Hello
มาแล้วเหรอ
หิวยังจ๊ะเสี่ยวเป่าเป้ย
ยังไม่หิวค่ะเสี่ยวจูจู
มีฉายาเรียกกันแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
น่ารักปะล่ะ
น่ารักค่ะ
เป็นแฟนกันในวัยใกล้ชราผมอาจจะพูดเจ็บไปหน่อยนะครับแต่ว่ามันดูน่าหมั่นไส้ครับโดยเฉพาะเห็นพี่เป็นต่อกับพี่ทิพย์ กระหนุงกระหนิงกันโดยไม่สนใจความรู้สึกของคนดูเลยที่ผมพูดเนี่ยหมายถึงคนดูที่เรารู้สึกหลงรักในความน่ารักและมีเสน่ห์ของน้องยาดาไปแล้วนะครับสุดท้ายก็มาตัดตัวละครนี้ไปแบบเศร้าๆมันเลยมีคำถามว่าน้องยาดาเนี่ยผิดอะไรครับ นั่นแหละครับเธอผิดอะไรทำไมเธอจึงต้องมาเจอกับเรื่องราวแบบนี้ด้วยแถมใน EP นี้สิ่งที่เราได้มองเห็น เหมือนกับว่าทุกคนไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเลยนะครับ ใช่แหละมันอาจจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ตัวอย่างออกมาแต่ถ้าออกมาแบบนี้ก็เหมือนให้คนดูหงุดหงิดนั่นแหละครับ รักกันกระหนุงกระหนิงก็ไม่มีใครว่าหรอกครับรอให้ควันมันหายรอให้มันจางไปก่อนได้ไหมให้ความเศร้ามันหมดไปก่อนได้หรือเปล่าหรือเป็นต่อจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้พี่ทิพย์นั้นมีความสุขเหรอ เพราะอะไรครับ มีเพื่อนๆบางคนคอมเมนต์ในช่องของผมว่าพี่ทิพย์เนี่ยเธออาจจะเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายพี่เป็นต่อเลยอยากดูแลเธอในฐานะเพื่อนหรือฐานะแฟนในช่วงสุดท้ายนั่นแหละครับ เอาจริงๆนะมันไม่ค่อย make sense ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ครับมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นและไม่ควรเป็นอย่างยิ่งเพราะมันจะทำร้ายทั้งสองคนเลยนะครับนั่นก็คือน้องยาดาถูกทำร้ายอย่างที่เราเห็นแหละไม่ต้องอธิบายเนาะ ส่วนพี่ทิพย์เนี่ยก็จะถูกทำร้ายครับเพราะเอาจริงๆแล้วพี่เป็นต่อไม่ได้รักพี่ทิพย์ครับเพราะความรักของพี่เป็นต่อมาที่น้องยาดาเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าพี่เป็นต่อกำลังจะขอน้องยาดาแต่งงานแล้วอะครับนั่นหมายความว่าพี่เป็นต่อรักน้องยาดาหมดไปแล้วแหละแต่พี่เป็นต่อเนี่ยกลับมาขอคืนดีกับพี่ทิพย์ด้วยเหตุผลที่ว่าเธออาจจะเป็นมะเร็งตายมันยิ่งทำร้ายเธอมากกว่าเดิมไหมล่ะครับยิ่งพูดมันยิ่งหงุดหงิดนะครับหงุดหงิดมาตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วนะยังมีหน้ามาตั้งฉายาเรียกกันฟังแล้วมันไม่อินเลยนะฮะ
ดีเลย
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เจ๊เครียดอ่ะ อยากเมา
ด้านหนึ่งเจมินก็ทำหน้าเศร้าๆมาโดยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ครับอยากกินเหล้าอยากเมาใหญ่นี่บอกเลยครับว่าไว้ใจอะไรไม่ได้หรอกครับไม่รู้มาแผนไหนจะแบล็กเมลหรือว่าจะหาเงินจากเพื่อนๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะอยากให้พี่ทิพย์เนี่ยเผยออกมาว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่ถึงร้องไห้มากอดพี่เป็นต่อในวันนั้นจนทำให้เป็นต่อต้องตัดสินใจมาคบกับพี่ทิพย์โดยทิ้งน้องยาดาไว้กลางทางนั่นแหละครับน่าจะเป็นแผนของเจมินมากกว่าครับผมแต่พอตัวอย่างตัดมาที่บางบา
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่น้องครับ
เรื่องอะไรวะ เชิญจ้ามี่
ขอบคุณค่ะมู
น่ารักจริงๆเลยมี่
บอสแอบไปคบน้องชมพู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยจะไปรู้เหรอพี่น้องครับ
โดยที่ตัวละครหลักในอดีตคือน้องชมพูที่เคยเป็นแฟนพี่วอกตั้งแต่สมัยช่อง3เนี่ยเธอกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกลับมาครั้งนี้สวยกว่าเดิมเลยนะว่าไปคิดถึงตัวละครนี้เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเอาน้องชมพูกลับมาช่วยดึงเรตติ้งให้กลับมาได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆก็คือคนที่ไม่พอใจพี่วอกครับเพราะว่าพี่ยมเข้ามาในบางบาพร้อมกับน้องชมพูแล้วก็พูดคุยกันกระหนุงกระหนิงเหมือนเป็นคู่รักเลยครับนั่งแยกเลยนะนั่งกัน2คนเลยไม่สนเพื่อนๆเลยครับอันนี้ฟันธงครับว่าพี่ยมน่าจะแกล้งพี่วอกนั่นแหละครับแล้วสิ่งที่เราคิดต่อไปก็คือพี่วอกนี่ก็ยังโสดและผมเชื่อว่าน้องชมพูน่าจะเลิกกับพี่หนึ่งที่เคยแต่งงานกันมาแล้วนั่นแหละครับเลิกกันเรียบร้อยเธอคงอยากมาสานสัมพันธ์กับพี่วอกเป็นรอบที่3ครับแต่เอาจริงๆนะถ้าซิทคอมพาเราลากมาถึงจุดที่ทั้งคู่กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้จะพูดกับพี่วอกว่ายังไงนะครับคงเป็นกรรมของแกนั่นแหละเพราะที่สุดแล้วแกก็ต้องอกหักเหมือนเดิมนั่นแหละครับเรื่องอะไรก็ยังไม่สะเทือนใจเท่ากับเรื่องของน้องยาดานะครับเธอโดนหักอกแบบเจ็บๆช่างทำกันได้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตัวอย่างที่ออกมาลองคอมเมนต์ไว้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
ตอนที่ว่าไม่เคยจะสมหวังความรักผมพังมากกว่าไหนชอบใครที่มีอันเป็นไปแต่งงานทุกลายแต่ไม่ใช่เราพูดถึงความรักพวกคุณก็รู้น้องชมพู่เธออยู่โคตรไกลรักไปถึงแพ้ความไปแล้วเธอก็ไปไม่หันกลับมาเมื่อคราวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเครียดจนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้ง